สวัสดีครับผม เจออีกแล้วครับผมตอนค่ำๆครับผม ไปทำภารกิจมาแล้วพี่น้องเอ้ยลงคลิป ซาครับผมมื้อนี้เลยลงตอนค่ำๆหน่อยครับผม อาจจะมืดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มีหลัก สิบหลักหน่วยล่างนะครับผมหลักสิบหลักหน่วยล่างพี่น้องอีกหนึ่งสูตร มานำเสนอครับผม มานำเสนอ เป็นสูตรงวดเมื่อกี้เข่าครับผมงวดเมื่อกี้เข่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้มาตามเบิ่งครับผม ว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับผมเป็นเลขสัญจรนำมาครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วก็ไปวิเคราะห์ครับผม ส่วนเลขดับ เลขดับก็ให้ไปแล้วครับผมเลขดับล่างดับบน นะครับ ก็ไปวิเคราะห์เบิ่งพี่น้องเบิ่งก็เป็นเพียงแนวทางครับผม ดูเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วก็ ถ้าเครียดกับมันก็บ่ได้หลายครับผมแบบนี้ เราก็มาเบิ่งแล้วก็วิเคราะห์ไปนํครับผม มาเบิ่งกันครับ หลักสิบหลักหน่วยล่าง ว่าจะได้ตัวใดนะครับ ผมอาจจะมืดเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อคือจะพ่อเห็นนะครับผม หลักสิบ หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหน่วย สิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่างเด้อพี่น้อง <coughs> ก็สิเห็นอยู่นะครับผม สิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่างจะได้ตัวไหนมั่ง มาเบิ่งกันครับ สิบหน่วยล่างจะได้ตัวไหนมาดูกัน สูตรที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิบ หลักสิบ มีหน่วย สิบหน่วย 9 1 4 หลักสิบเด้อพี่น้องอันนี้ หลักหน่วยได้ 0 1 2ครับผม หลักสิบหลักหน่วยล่าง ตามสูตรพี่น้อง เบิ่งแล้วไปวิเคราะห์ครับผม หนึ่งนี่ชนครับผม ชนทั้งอันนี้ครับผม เอาพี่น้อง <coughs> มาลองจับคู่เบิ่งครับผมบัดนี้ จับคู่ว่าจะได้ตัวไหนนะครับผม หลักสิบหลักหน่วยล่าง อันนี้สูตรที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สูตรที่หนึ่ง อันนี้สูตรที่หนึ่งครับ อันนี้สูตรที่หนึ่ง มาลองจับคู่เบิ่งครับผม นี่สูตรที่หนึ่งนะครับผม หลักสิบหลักหน่วย จับคู่ดู จับคู่ จับคู่ก็จะมี ชุดเต็มครับผม ชุดเต็ม ชุดเต็มไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ชุดเต็มครับผม นี่พี่น้อง จับคู่ชุดเต็ม เอาเป็นเพียงแนวทางเอาไปวิเคราะห์ครับผม เอาไปวิเคราะห์ดู ตะเบิ้ลพี่น้อง เอา นี่ครับผม ไปเพียงแนวทางพี่น้อง ไปวิเคราะห์เบิ่งครับผม มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ของวันนี้บ่ฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะครับผม หลักสิบก็จะมี หลักสิบหลักหน่วยล่างพี่น้อง หลักสิบก็มี 914 หลักสิบเด้อพี่น้อง 914 หลักหน่วยก็จะมี 012 ครับผม หลักหน่วย อันนี้เป็นสูตรที่ 1 เด้อพี่น้อง สูตรที่ 1 จับคู่ให้ชุดเต็มครับผม จะมี 90 91 92 10 11 12 ครับผม 40 41 42 ครับ นี่จับคู่ให้แล้วพี่น้อง จับคู่ให้แล้ว แคปหน้าจอพี่น้อง ลงวันที่ก่อนครับผม 1967 ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ทุกสูตรมีเข้ามีหลุดครับผม มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วก็ไปวิเคราะห์ครับ วิเคราะห์ดู นี่ล่างอย่างเดียวนะครับผม ล่างอย่างเดียว ชุดเต็ม ล่างอย่างเดียวชุดเต็มครับ ให้ไปวิเคราะห์ดู ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับผม ทางช่องก็บ่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกประเภทครับผม เบิ่งแล้วก็ไปวิเคราะห์พี่น้อง มันมีเข้ามีหลุดครับผม สูตร เอา ก็สิประมาณนี้นะครับผม แคปหน้าจอพี่น้อง เอาไปเปรียบเทียบเบิ่งกับอาจารย์ท่านอื่นๆ นะครับผม ช่องที่ดังๆ ครับผม เลขอาจสิหลายๆ หน่อยครับผม โค้งสุดท้ายค่อยมาสรุป โค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้อง ใกล้ๆ มื้อออกครับผม มาสรุปอีกครั้งหนึ่ง เอาตามสูตรไปก่อนครับ อันนี้ก็ได้ เอาเลขตามสูตรไปก่อน ตามสูตรคำนวณ ก็ประมาณนี้แหละครับผม แคปหน้าจอครับผม เอาไว้ไปวิเคราะห์ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ